สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ เอาเป็นว่าสวัสดีทุกๆท่านเลยแล้วกันนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เข้าครัวทำอาหารนะครับ แต่จะมาแนะนำเครื่องใช้ภายในบ้านสักหนึ่งชิ้น นั่นก็คือโต๊ะตัวนี้แหละ ปัจจุบันนี้นะครับหลายๆ คนไม่ได้ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแล้วเนาะ บางคนผันตัวมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับยูทูบเบอร์ TikToker หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใช้ที่บ้านนะครับ อาจจะเป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าบางท่านเนี่ยยังมีการทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ work from home อยู่นะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยมันก็จะต้องมีโต๊ะสักหนึ่งตัวเนาะเอาไว้ทำงานเนี่ยแต่ที่บ้านเราอ่ะบางทีสถานที่มันไม่อำนวยความสะดวก มันอาจจะคับแคบไปนะครับหรือว่าอยากจะได้โต๊ะที่มันแบบว่ามีหลายฟังก์ชัน สามารถปรับได้หลาย ๆ แบบ แล้วก็ไม่กินพื้นที่ จะสังเกตว่าโต๊ะทำงานสมัยก่อนนะครับมันจะ fix ไว้เลยว่าความกว้าง หกสิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วโต๊ะทำงานเนี่ยเราไม่ค่อยได้ขยับมันเท่าไหร่ ไม่ได้ขยับทุกวัน <laughs> คือตั้งไว้ตรงไหนก็จะเอาไว้ตรงนั้นนะนานๆถึงจะปรับเปลี่ยนทีนึง ถ้าเป็นโต๊ะที่มันมีขนาดกระทัดรัด แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้หลาย ๆ ฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะโอเคมากๆ ไม่ใช่เฉพาะโต๊ะทำงานนะครับโต๊ะเขียนหนังสือของเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันปรับได้มันก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ผมอยากจะมาแนะนำโต๊ะตัวนี้นะฮะ โต๊ะตัวนี้นะครับมีชื่อว่า The Layer นะครับคำว่า Layer หลายๆคนก็พอจะเดาถูกนะครับมันเป็นชั้นๆเนาะมันก็คือโต๊ะสองตัวซ้อนกันนั่นเองเห็นไหมครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองอยู่ตรงนี้นะฮะเหตุผลที่เขาทำมาแบบนี้นะครับเขานึกถึงคนที่อยู่คอนโดคนที่สถานที่ทำงานแบบอาจจะไม่อำนวยความสะดวกหรือว่าอยากจะประหยัดเนื้อที่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำโต๊ะแบบนี้ขึ้นมาซึ่งมันมีโต๊ะสองตัวซ้อนกันอยู่ถ้าหากว่ามองดูแบบนี้มันก็จะเป็นโต๊ะตัวเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าดึงออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโต๊ะที่ซ้อนกันอยู่นะครับสองตัวนี่เพราะฉะนั้นโต๊ะสองตัวนี้ขนาดมันจะไม่เท่ากันนะครับโต๊ะ Layer นะครับรุ่นนี้มันจะมีอยู่สองขนาดนะความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบกับความยาวแปดสิบอันนี้ผมเอาหนึ่งร้อยยี่สิบมานะครับน่าจะใช้งานได้เยอะกว่าเอาโต๊ะตัวบนก่อนแล้วกันเนาะโต๊ะตัวบนเนี่ยความยาวของเขานะครับมันจะหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรแล้วก็ความกว้างเนี่ยจากตรงนี้มาตรงนี้ก็สี่สิบเซนติเมตรนะครับส่วนความสูงของตัวบนก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะฮะส่วนตัวล่างเนี่ยนะครับจะเล็กลงมาหน่อยความยาวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเซนติเมตรส่วนความกว้างจะอยู่ที่สามสิบเจ็ดเซนแล้วก็ความสูงหกสิบแปดเซนติเมตรนะฮะมันถึงอยู่ด้านล่างได้ไงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้โต๊ะตัวบนตัวเดียวนะครับเอาซ้อนทับกันอย่างนี้มันจะพอดีเป๊ะเลยครับ นี่โต๊ะตัวบนจะมีจุดรับน้ำหนักอยู่ สี่ จุดด้วยกันนะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยก็จะมีล้อนะครับอยู่ สี่ ล้อที่สามารถเคลื่อนเข้าออกได้อย่างนี้นะครับทำให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ ด้านในของโต๊ะตัวเล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาใช้เทคโนโลยีการฝังแม่เหล็กไว้ด้านใน เพื่อที่มันจะไปรับกับแม่เหล็กของโต๊ะตัวใหญ่นะฮะจะสังเกตว่าด้านในเนี่ยจะมีแม่เหล็กอยู่ สาม จุดนะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อเวลาโต๊ะตัวเล็กเข้าไปมันจะติดเลยฮะมันจะไม่ขยับเขยื้อนนะครับนี่นะครับเวลาเราขยับเข้าไปเขาก็จะดูดติดกันปุ๊บอย่างนี้เลยนะฮะหลายคนเห็นบอกว่ามันมีหลายชิ้นจังประกอบยากหรือเปล่าอันนี้ไม่ยากเลยนะครับโต๊ะหนึ่งตัวนะครับจะประกอบด้วยไม้แค่สี่ชิ้นเท่านั้นนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีไม้ด้านบนด้านข้างสองข้างแล้วก็ไม้แผ่นนี้ทุกตัวเนี่ยล็อกด้วยตัวล็อกอย่างดีเลยแค่สี่ชิ้นเท่านั้นต่อตัวนะครับประกอบง่ายนะฮะวัสดุจะเป็นไม้บอร์ด อี หนึ่ง นะครับปิดด้วยเมลามีนนะฮะความหนา ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับหนามากๆนะทุกชิ้นเลยนะครับตัวผิวเมลามีนเนี่ยนะครับก็จะช่วยป้องกันรอยขีดข่วนนะครับความสวยงามเนาะป้องกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อสัมผัสไม่ได้แบบเรียบๆนะมันจะรู้สึกได้นะครับมันจะมีความรู้สึกอยู่นะฮะเหมือนลายไม้จริงๆนะครับ เดี๋ยวขอขยายคำว่าไม้ อี หนึ่ง ก่อนนะครับไม้ อี หนึ่ง เนี่ยเป็นไม้ที่กลุ่มสหภาพยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขากำหนดให้ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์มันจะมีความคงทนแข็งแรงจะมีสารฟอร์มาลดีไฮด์มั้งนะครับตัวที่จะทำให้เกิดภูมิแพ้มีกลิ่นเหม็นฉุนอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่มีกลิ่นเลยนะ คือคือแทบจะไม่มีกลิ่นเลยอ่ะเขากำหนดไว้ให้ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ คือแทบจะไม่มีสารพวกนั้นเลยเพราะฉะนั้นคนที่แพ้กลิ่นบางทีเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาแล้วเคยไหมเฟอร์นิเจอร์มันจะมีกลิ่นอ่ะอันนี้ไม่มีแน่นอนกล้ารับประกันเลยรู้สึกว่ามันจะรับน้ำหนักได้เยอะนะอย่างตัวเนี้ยนะครับตัวตัวตัวใหญ่เนี่ยเนี่ย ผมนั่งได้สบายอยู่แล้วนะครับคือไม้นี่หนามากๆส่วนตัวเนี้ยมันมีสี่ล้อใช่ไหมล้อหนึ่งเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ยี่สิบห้ากิโลก็น่าจะประมาณร้อยโลแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็นั่งสบายนะครับไม่หายห่วงเลยอ่ะรุ่นนี้จะมีสี่สีด้วยกันนะครับก็จะมีสีนอสนากาโร่นะครับสี white maple ก็คือสีนี้แหละนะครับสี white maple แล้วก็สีขาวสีดำนะครับรุ่นที่ยาวแปดสิบเซนก็มีสีเหมือนกัน Layer เนี่ยจะมีสี่สีด้วยกันนะครับทีนี้ก็รู้จักโต๊ะ Layer ตัวนี้ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองมาจัดโต๊ะดูว่ามันสามารถจัดในรูปแบบไหนได้บ้างที่จริงแล้วเนี่ยผมมองดูมันเหมือนได้โต๊ะสองตัวเนาะนะครับถ้าถ้าเอาจริงๆนะเอาจริงๆเลยคือผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะคือมันวางของได้หมดอันนี้ก็ให้ลูกสาวยังได้เลยครับคือแยกกันมันได้สองโต๊ะเลยนะถ้าเราไม่คิดว่าจะเอามาใช้ด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับนี่ อ่ะ การเคลื่อนย้ายก็โอเคนะครับล้อเขาแบบโอเคเลยนะครับ อ่า อ่าฮะเดี๋ยวลองจัดดูนะถ้าแบบที่หนึ่งเลยนะครับปกติเราจัดโต๊ะเราก็จัดแบบนี้นะครับอ่ะก็ได้โต๊ะทำงานเนาะปกติผมก็จะนั่งตรงนี้แหละทำงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่าชั้นนะฮะนี่ตรงนี้เนี่ยช่องระหว่างเนี่ยนะครับระหว่างชั้นเนี่ยประมาณห้าเซนนิดๆนะครับซึ่งมันสามารถวางอะไรได้ตั้งเยอะโน้ตบุ๊กนี่สบายอยู่แล้วนะครับเอาแอบไว้ตรงนี้ได้ นะฮะแล้วก็เก้าอี้เนี่ยสามารถเอาวางได้อยู่แล้วนะครับ ชิดได้สบายเลยนะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับที่เราจะ ใช้ทำงานนะครับนี่แบบนี้ นี่ นะฮะ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะ เนี่ยนะครับ ซ่อนได้สบายเนาะ แบบที่สองนะครับจะเอาโต๊ะตัวนี้นะฮะมาไว้ทางซ้ายหรือว่าด้านขวาก็ได้นะครับอ่าเอาแบบนี้ก่อนนะฮะ ครับ อ่าแบบนี้นะครับมันก็จะได้รูปลักษณะโต๊ะตัว L นะครับอันนี้อาจจะวางจอคอมใหญ่ๆอันนี้อาจจะวางอ่ะไม่รู้แหละเอกสารเอกสารนะครับได้หมดนะนี่ที่จริงตัวนี้มันสามารถเอายื่นออกมาได้ขนาดนี้นะนี่คืออันเนี้ยเราอาจจะใช้เยอะก็ได้หรือว่าใครแบบจะหุบเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ นะครับก็คือวางได้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาแบบนี้นะฮะลักษณะตัว L นะครับอ่ะใครถนัดอย่างนี้ก็ได้กับอีกอย่างหนึ่งแยกของใครของมันไปเลยนะครับอ่ะ แบบนี้ไปเลยนะครับหรือว่าจะเอาชิดกันอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ <laughs> ที่จริงอันนี้นั่งได้ถึงสองคนอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับอาจจะมีเพื่อนร่วมงานนั่งโต๊ะนี้แล้วก็ เรานั่งโต๊ะนี้อย่างนี้ก็ได้นะนะครับปรับได้หลายแบบเนาะหลายๆท่านคงคิดแบบออกมากกว่าผมก็มีนะนะครับอันนี้ผมคิดไว้ประมาณนี้แหละเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองจัดโต๊ะสำหรับครีเอเตอร์นะฮะยูทูบเบอร์ซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะลองจัดให้ดูนะครับอ่ะ อ่ะผมว่าผมลืมอะไรผมลืมปฏิทินนะครับอ่า นี่หลังจากจัดโต๊ะแล้วเนี่ยนะครับทำให้ผมรู้ว่ามันยังมีพื้นที่ว่างอีกเยอะมากอ่ะอันนี้คือพยายามวางให้มันเต็มเต็มโต๊ะนะที่จริงอ่ะมันแบบเอาวางใกล้ๆกันก็ได้นะอันนี้จัดให้มันดูห่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสเปซของโต๊ะตัวนี้คือมันขยายได้ไงมันขยายได้เยอะมากอ่ะนะครับอันนี้คือผมไม่ใช้นะผมก็เก็บเข้าไปอย่างเงี้ย เนาะดูขยับเข้ามาอีกเยอะเลยอ่ะเนี่ย <laughs> นะครับ แแล้วการขยับของเขาก็โอเคเลยนะนี่ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะลื่นไหลออกมาคือมันแม่เหล็กมันดูด ปึ๊กเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอ้ฮะ ใครสนใจนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในลิงก์นะไปดูข้อมูลรายละเอียดของเขาก่อนก็ได้นะครับเราค่อยตัดสินใจราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับถ้าเทียบกับความแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ง้องแงงนะความแข็งแรงทนทานผมว่าอยู่ได้นานนะน่าจะนานมากๆเลยแหละผมนึกออกอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้มันใกล้ช่วงเทศกาลนะครับช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยโต๊ะตัวนี้นะครับสามารถใช้เอาไปวางของขวัญไปวางอาหารคือโต๊ะอาหารก็เป็นวงปาร์ตี้เนาะก็เป็นโซนที่เราจะจัดเลี้ยงสังสรรค์กันแต่บางทีมันต้องมีโต๊ะวางของอย่างเงี้ยโอเคเลยอันนี้วางอาหารอันนี้วางเครื่องดื่มวางแก้วอะไรยังได้เลยลองนึกภาพตามนะปาร์ตี้นะครับมันก็จะมีโต๊ะแบบเนี้ยคือโอเคเลยอ่ะมันใช่เลยอ่ะเอาวางข้างๆโต๊ะอาหารยังได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับใครสนใจลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมยังมีเรื่องราวของการรีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในครัวภายในบ้านแบบนี้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็ทำอาหารนะครับบางทีก็ทำงานบ้านบ้างกดติดตามนะครับแล้วมีอะไรใหม่ๆเราก็จะได้มาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ